ราคาทอง 27 ธันวาคม 2565 รูปพรรณขาย 30,150 บาท วันที่ 27 ธันวาคม 2565 ราคาทองไทยประกาศครั้งที่ 2 เวลา 10 นาฬิกา ราคาทองปรับขึ้น 50 บาท ส่งผลให้ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 29,550 บาท ขายออกบาทละ 29,650 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 29,016.24 บาท ขายออกบาทละ 30,150 บาทค่ะ ส่วนราคาทอง 2 สลึง 50 สตางค์ ทองคำแท่ง 2 สลึง 15,325 บาท ราคาทอง 1 สลึง ทองคำแท่ง 1 สลึง 7,913 บาท ราคาทองครึ่งสลึง ทองคำแท่งครึ่งสลึง 4,206 บาท สำหรับราคาทองคำต่างประเทศอยู่ที่ 1,806.50 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนวันนี้ค่ะอยู่ที่ 34.66 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ